มาฝึกหัด จิตตภาวนา ปฏิบัติจิตใจตัวเอง คนเราเนี่ย โดยมากทุกข์ เพราะว่าไม่สมหวัง ไม่ได้ตามใจอยาก อยากให้คนรอบตัว อยากให้คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาลูกหลาน เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าลูกน้อง คนที่เกี่ยวข้องกับเรา ทำตามใจทำในสิ่งที่เราอยากให้เป็น ในสิ่งที่เราหวังไว้ เมื่อคนเหล่านั้นไม่ทำ ในสิ่งที่เราต้องการ เราก็เกิดความทุกข์ ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้ตามปรารถนาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา การที่เรามาเจริญจิตตภาวนา เป็นการทบทวน กลับมาที่ใจตัวเอง ที่ถูกต้องที่สุดคือเราไม่ทุกข์ใจ แต่การที่เราไม่ทุกข์ใจ บางครั้งเราก็ไม่ได้แก้ไขตัวเอง ให้กลับมารู้ใจตัวเองก่อน ดูความประพฤติ ความคิด กายวาจาใจเรานะเราทำดีพูดดีอยู่ไหม บางครั้ง นะมีความละหองละแหงกัน สามีภรรยา ลูกหลานผู้ร่วมงาน นะถ้าเรามีการย้อนกลับมาที่พฤติกรรมของตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อน นะดูว่าเราผิดพลาดหรือเปล่า นะเราปฏิบัติต่อผู้อื่นดีไหม เราขี้เหวี่ยงขี้วีนไหมอะไรก็อารมณ์เสียหมดพูดจาอะไรไม่ดี ปฏิบัติไม่ดีต่อผู้คนไหม สิ่งที่กลับมานะก็เป็นการโต้ตอบกลับมาทำให้เราเดือดร้อนใจ หรือเราการประพฤติความประพฤติปฏิบัติของเราเป็นสิ่งที่ดีงามแล้ว คิดแล้วก็คิดด้วยเมตตา นะคำพูดการกระทำเราทำด้วยความมีสติ มีปัญญา ไม่กระทบกระทั่งกับผู้ใดทำอย่างดีที่สุดแล้ว นะทำขนาดนั้นหรือเปล่า หรือเรายังบกพร่องอยู่ มัวแต่ไปตำหนิคนอื่น ว่าคนอื่นก็ทำไม่ดีกับเรา พูดไม่ดีกับเรา เราย้อนกลับมาที่เรา ว่าเราพูดเราทำไม่ดีกับคนอื่นบ้างหรือเปล่า นะการมาฝึกปฏิบัติจิตใจเรา นะฝึกหัดเราไม่ใช่ไปแก้ที่ไหนแก้ที่พฤติกรรมของเราเป็นเบื้องต้น นะคนทั่วๆไปคิดเข้าข้างตัวเอง นะตัวเองถูกเสมอ อยากให้ทุกคนอื่นทำตามใจเรา นะแต่ไม่คิดในย้อนกลับกันว่าเราเนี่ยทำดีพูดดีกว่าผู้อื่นหรือเปล่า นะกลับมาที่ตัวเองก่อนแก้ไขที่ตัวเองก่อน ถ้าเราทำทุกการกระทำทุกความคิดทุกคำพูด เราทำด้วยความมีสติทำด้วยธรรม นะธรรมะ ทำด้วยความถูกต้อง นะคนอื่นปฏิบัติไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขานะสิ่งหนึ่งคือถ้าเราทำดีแล้ว คนอื่นปฏิบัติไม่ดีต่อเราเราก็รู้จักปล่อยวางเป็นด้วยการมีสติคอยดูจิตของเราอย่าให้ปรุงแต่งจนเกินไป ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราสมหวังไปทุกอย่างหรอก ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงคืออนิจจัง ทุกอย่างคืออนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้และใจคนบางคนเราทำดีแค่ไหนพูดดีแค่ไหนเขาก็ไม่ได้ดีกับเรากลับคืนมา บางคน ถึงบอก จะเอาอะไรกับใจคนไม่ค่อยได้หรอก นะบางครั้งทำเลวแค่ไหนคนชอบคนก็ชมนะ คนทำดีแค่ไหนคนไม่ชอบคนก็ด่า สำคัญคือเราต้องมีหลักมีเกณฑ์ในใจของเรา ทำทุกอย่างด้วยความมีสติมีปัญญานะเทียบเคียงกับธรรมะพระพุทธเจ้า ว่าเราดำเนินตามถูกไหม ไม่ใช่เทียบเคียงกับความชอบใจความคิดเห็นของตัวเอง และความคิดเห็นของเราไม่ได้ถูกต้องเสมอไป ถ้าเราไม่มีธรรมะเป็นเครื่องเทียบเคียงเราหลงทางตลอดเวลา แล้วกลับมาทบทวนใจเราก่อนทบทวนความคิดคำพูดการกระทำของเราก่อนว่าปฏิบัติต่อผู้อื่นเป็นยังไง ผลกระทบถ้าเราทำไม่ดี พูดไม่ดีต่อผู้อื่นโอกาสที่ผู้อื่นจะพูดไม่ดีทำไม่ดีกับเราก็มีมากแล้วกลับมามีสติอยู่กับตัวเองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองเป็นเบื้องต้นแล้วก็ดูแลจิตใจของเราถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วปรับปรุงแก้ไขแล้วแล้วคนอื่นยังพูดไม่ดีทำไม่ดีกับเราเราก็ปล่อยวางเป็น นะปากของเขา หูของเราใจของเรา เราไปปิดปากคนอื่นไม่ได้เราไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนอื่นไม่ได้นะแต่ใจเราก็ยังไม่ต้องมีความทุกข์เพราะเราเข้าใจความเป็นจริงว่าเราบังคับบัญชาไม่ได้นะฝึกหัดเบื้องต้นแบบนี้ก่อนให้มีสติมากๆถ้าเราไม่มีสติเราไม่เห็นจิตใจของเราเอง นะคิดนึกปรุงแต่งไปนะบางคน พื้นฐานเดิมนะจิตของเราเนี่ยมันเป็นกิเลสสั่งสมมานานแสนนานหลายภพหลายชาติบางคนก็โทสะจริต เจออะไรสิ่งกระทบก็ไม่พอใจขี้หงุดหงิดขี้โวยวายนะเป็นไป ด้วยตัวเองก็คือเป็นความเคยชินและเป็นอุปนิสัยของจิตตรงนั้น บางคนก็มีแต่ความรุ่มหลงนะเจออะไรก็หลงไหลไล่ปื้มไปไม่มีสติสตังคอยยั้ง นะบางคนก็โมหะแล้วไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้ววันนึงก็โลกไหลไปอยู่ในโลกแห่งความฟุ้งซ่านโลกแห่งความคิดเผลอไป แล้วไม่มีสติสตังอยู่กับตัวเองเลย นะและแต่ละคนแต่ละจริตไม่เหมือนกัน อย่างน้อยที่สุดไม่ว่าเราจะเป็นจริตแบบไหนนะฝึกหัดต้องกลับมามีสติเพื่อให้เรารู้เท่าทันความคิดของตัวเอง นะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราการแก้กรรมไม่ใช่ไป ที่เขาพากัน บางทีไปถือศีลอยู่ที่วัดไปปฏิบัติธรรม ไปปล่อยปลาไปถวายสังฆทานบอกไปแก้กรรมอันนั้นแก้ไม่ได้หรอกแก้กรรมก็แก้พฤติกรรมของเรานี่แหละนะสิ่งที่ไม่ดีเราก็เลิกทำคำพูดไม่ดีเราก็เลิกพูดนะคิดไม่ดีเราก็เลิกคิดไปโดยการมีสติเป็นเบื้องต้น นะเป็นการแก้พฤติกรรมของเราก่อนนะขั้นต่อไปก็คือทำใจของเราให้เกิดความสงบเกิดความร่มเย็นเมื่อเรามีสติรู้เท่าทันความคิดนะความคิดไม่ดีบั่นทอนแล้วก็ปล่อยทิ้งไปความคิดขยะที่ปรากฏขึ้นมาในใจก็ปล่อยทิ้งไปนะมันก็เป็นความสุขสงบร่มเย็นเหมือนเรากวาดขยะออกไป สิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเป็นขยะอยู่ในใจเราความคิดอกุศลต่างๆความคิดเบียดเบียนผู้อื่นดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่นนะให้ร้ายผู้อื่นต่างๆเราก็เอาออกไป ความคิดที่มันบั่นทอนใจเราความคิดที่ทำให้เราหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญเกิดความโกรธเกิดความอาฆาตพยาบาทเราก็เอาออกจากใจไปให้หมดนะเหมือนขยะในใจอย่าไปเก็บไว้ถ้าเก็บไปมันก็ทำร้ายเรามลพิษในใจปล่อยวางออกไปด้วยการที่มีสติเป็นเบื้องต้น เมื่อเรามีสติไม่คิดต่อเนื่องไปนะเหมือนกองขยะนะเรากวาดออกไปขณะหนึ่งนะถ้าเราไม่มีสติขาดสติเผลอไปใหม่มันก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่อีกเราเริ่มต้องฝึกสติให้มีความแก่กล้าขึ้นมานะเครื่องมือในการฝึกสติอย่างดีคือกรรมฐาน ฐานที่ตั้งแห่งการฝึกหัดจิตใจ นะตั้งแต่ยุคพุทธกาลมาพระพุทธเจ้านะท่านก่อนพระองค์ก่อนจะตรัสรู้พระองค์ก็ใช้อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ นะขอลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้ตามความเป็นจริงของลมก็เกิดเป็นความสงบเกิดเป็นความตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้นมาได้นะยุคใหม่ภายหลังเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเรามีความเคารพมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ในจิตในใจก็เกิดความสงบร่มเย็นรู้สึกอบอุ่นใจมีที่พึ่งเราก็ระลึกคำว่าพุทโธพุทโธ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าในใจของเรานะพุทโธที่แท้จริงพุทธะคือความรู้ผู้รู้และเบื้องต้นเรายังหาความรู้ผู้รู้ของจิตเราไม่เจอหาธาตุรู้ของใจไม่เจอเราก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก่อน เมื่อจิตถึงความสงบไปถึงพุทธะตัวจริงคือจิตดวงรู้ของเรา การดูอานาปานสติก็เช่นเดียวกัน รู้ลมหายใจเข้าออกหรือการบริกรรมพุทโธเป็นแค่อุบาย ให้จิตมาอยู่ในสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องจนจิตเป็นอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่องเป็นการปล่อยวางอกุศล ความคิดไม่ดีออกไป นะไม่ไปคิดต่อเนื่องสิ่งที่ไม่ดีมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานระลึกถึงพระพุทธเจ้าจิตเกิดความผ่องใสเบิกบานจิตนั้นก็เป็นกุศล จิตมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกจิตนั้นก็เป็นกุศลเพราะจิตนั้นฉลาดถ้าทำต่อเนื่องไปจิตก็เกิดเป็นความร่มเย็นขึ้นมามีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานปล่อยวางความคิดอื่นๆออกไป จิตเกิดความสงบร่มเย็นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานต่อเนื่องและถึงขณะหนึ่งจิตจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความว่างกรรมฐานที่เรากำหนดทั้งหลายพุทโธ ก็แล้วก็ตามลมหายใจเข้าออกก็ตามหายไปและเป็นความว่างปรากฏขึ้นมา บางคนก็ไปเพ่งความว่างต่อ นะเป็นเหมือนฤาษีชีไพรเอาความว่างเป็นอารมณ์ต่อเนื่องไปเอาอากาศไม่มีที่สิ้นสุดต่อเนื่องเป็นอารมณ์ของจิตต่อไปนะเราไม่ต้องการสิ่งนั้น ต้องการหาจิตของเราในความว่างก็มีความรู้อยู่ผู้รู้ธาตุรู้อยู่เรากลับมารู้ที่ตรงนี้นะเป็นการตั้งมั่นของจิต ตั้งมั่นที่จิตของตัวเองไม่ไหลไปตามอารมณ์ภายนอกนะเป็นจิตที่ทรงตัวอยู่ในสติสัมปชัญญะความระลึกความรู้สึกตัวด้วยความวางเฉยที่จิตที่ตั้งมั่นนั้นอันนี้เป็นอำนาจแห่งสมาธิคนที่มีจิตตั้งมั่นคือจิตที่ไม่ไหลไปตามอารมณ์เป็นจิตที่ดำรงอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะบริบูรณ์โดยอุเบกขาที่จิตนะรู้สักแต่ว่ารู้เท่านั้นเองจิตแบบนี้เนี่ยเป็นการปล่อยวางกิเลสชั่วคราวเป็นการกดข่มกิเลสชั่วคราวกิเลสไม่ทำงานแต่ไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสเป็นแค่ยับยั้งกดข่มกิเลสไม่ให้ออกมาทำงานเพียงชั่วคราวพอให้เราได้หายใจหายคอมีความสงบร่มเย็นได้เนิ่นนานมากขึ้นเรานำจิตที่เป็นสมาธินี้กลับมาค้นคว้ากิเลสอยู่ที่ใจเมื่อเราตั้งหลักได้อยู่ที่ใจแล้วเริ่มเห็นกิเลสทำงานชัดเจนทุกครั้งที่จิตปรุงแต่งโดยการขาดสติปรุงแต่งออกไปยึดมั่นถือมั่นนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ปรุงแต่งออกไปทยานอยากในสิ่งใดนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ภาษาพระเราเรียกว่าสมุทัยต้นเหตุแห่งความทุกข์เราเห็นเหตุแห่งความทุกข์พยายามละเหตุนั้นความทุกข์ก็ดับไป เหตุแห่งความทุกข์คือจิตปรุงแต่ง ปรุงแต่งในแง่ใดปรุงแต่งเข้าไปยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งไปทยานอยากรู้เท่าทันความคิดความคิดดับไปสิ่งที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็เป็นไตรลักษณ์อีกไตรลักษณ์คือสามลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังคืออยู่สภาพเดิมไม่ได้อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพราะเราบังคับบัญชาไม่ได้เราสังเกตดูทุกสิ่งทุกอย่างนะบนโลกใบนี้ภายนอกภายใน ไม่ว่าร่างกายเราสิ่งภายนอกร่างกายผู้อื่นพ่อแม่พี่น้องบุตรสามีภรรยาสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างนะตกอยู่ในอำนาจแห่งไตรลักษณะคือ3ประการนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงไปบังคับบัญชาไม่ได้นะถ้าเราเข้าใจหลักความเป็นจริงถ้าเราไปยึดของที่บังคับบัญชาไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในของที่เปลี่ยนแปลงเราหลงไปแล้วนะความทุกข์เกิดแน่นอนเพราะสิ่งนั้นจะไม่ได้สมหวังเราอยากให้สิ่งนั้นอยู่กับเราตลอดไปวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงอยากให้คนนี้ดีกับเราตลอดไปวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงโดยที่เขาอาจจะตายไปก็ได้เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีขึ้นมาก็ได้อะไรในโลกนี้ก็ไม่แน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนจิตดวงนี้มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงเริ่มรู้จักจางคลายความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเกิดจางคลายความยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ในใจก็เริ่มลดน้อยลงไปและจนถึงขณะหนึ่งเราทำต่อเนื่องตราบใดที่เรายัง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นไม่หมดความทุกข์ยังมีอยู่ร่ำไปนะฝึกหัดให้ต่อเนื่องไปค่อยๆจางคลายไปจนถึงที่สุดเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นโดยสิ้นเชิงปล่อยวางรูปนามกายใจที่เราเคยยึดมั่นมานานแสนนานนับภพนับชาติไม่ได้นะการปล่อยวางหมดสิ้นเชิงนั้นก็คือพระอรหันต์หมดทุกข์โดยสิ้นเชิง นะเราปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนะโดยที่เราภูมิธรรมขนาดไหนแล้วก็ทำเร่งขวนขวายให้มากที่สุดให้ทานเป็นปกติรักษาศีลห้าเป็นปกติและเจริญสติตลอดเวลามีสติทุกการเวลาสถานที่นะฝึกหัดอย่างต่อเนื่องและทำให้มากเจริญให้มากจนจิต ที่เรามีสติต่อเนื่องกลายเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นขึ้นมาเอาสมาธิมาเดินปัญญาต่อให้เห็นความเป็นจริงอันนี้เป็นหนทางไปสู่ความพ้นทุกข์ญาติโยมเราได้ยินได้ฟังแล้วอย่าเป็นแค่ได้ยินได้ฟังนะการฟังอย่างเดียวประโยชน์น้อยมากเป็นแค่ความรู้ประดับสมอง กิเลสในใจเราไม่สามารถทำลายไปได้จากแค่การฟังนะเราต้องประพฤติปฏิบัติให้จิตดวงนี้นะถึงพร้อมด้วยสติสมาธิและปัญญานะถึงสามารถดับความทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง